สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Peddy Trader นะครับ ก็วันนี้ครับพามาชมสิ่งที่น่าสนใจเหมือนเดิมนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะพามาดู Bid Offer นะครับ เหมือนพามาดูนะว่าไอ้ที่เขาทำแบบนี้นะครับมันหมายความว่ายังไงทั้งมุมบวกแล้วก็มุมลบเลย อยากให้เห็นทั้งสองมุมนะครับควบคู่กันไปจะได้ไม่อคติในการตัดสินใจนะครับ แล้วก็ชื่อหุ้นในคลิปนี้ครับเป็นเพียงตัวอย่างเป็นเพียงกรณีศึกษานะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ โอเคครับ ต้องบอกกันนะว่าตลาดตอนนี้มันก็ค่อนข้างกระดึบกระดึบขึ้นนิดนึงใช่ไหมครับในช่วงสัปดาห์หลังเนี่ยทำให้พวกหุ้นซิ่งซิ่งหุ้นเล็กๆเนี่ยครับมันมีการออกมาประมาณหนึ่งพอสมควรเลย แต่พอมันออกมานะครับมันใช้ความไวค่อนข้างเยอะ แล้วก็เหลี่ยมเนี่ยค่อนข้างประมาณหนึ่งเลย เอาง่ายคือมันเทรดยากครับถ้าสมมุติว่าคนที่ไม่ได้แบบดูมาก่อนนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าอ่ะเราอยากรู้นะจะเริ่มศึกษาไงวันนี้เอาตัวอย่างเป็นกรณีศึกษามาให้ดูนะครับโอเคแต่ก่อนอื่นเลยนะครับท่านใดนะครับสนใจเรียนคอร์ส daytrade ออนไลน์นะครับหรือว่าเปิดพอร์ตที่ใช้ในการ daytrade นะครับสามารถคลิกลิงก์ดูรายละเอียดที่อยู่ใต้คลิปนี้ได้นะครับ อ่ะกลับมาต่อกันนะครับณตอนนี้นะครับก็ มีหุ้นครับขึ้นไปจ่อ ceiling แล้วหนึ่งตัวนะครับ เป็น ซี เอ็ม โอ นะครับจ่อละเรียบร้อย ก็จะมีจังหวะให้ซื้อนะครับแล้วก็จริงๆก็ได้เรื่อยๆเนี่ยประมาณนึงเลย ทีรับก็จะมีจังหวะให้เล่นนะครับตอนเช้าแล้วก็ตอนนี้มีการขึ้นมาอีกครั้ง จุดเนี้ยจะเป็นจุดที่ไล่ราคาแล้วนะครับ จะหา bid offer ตัวที่น่าสนใจนิดนึง อ่ะตัวนี้นะครับ น่าสนใจเหมือนเดิมครับ เพียงแต่ว่าไม่ได้น่าสนใจว่าจะขึ้นนะครับ จริงๆผมมองตัวนี้ว่าอาจจะอาจจะ peak ได้ละ แต่ว่า volume เนี่ยก็ยังไปต่อได้เรื่อยๆนะครับ สังเกตจากตรงนี้ครับ เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับ อ่ะ volume สามจุดตรงนี้ครับหนึ่งตรงนี้นะ ตรงนี้สองที่เมาส์ชี้นะครับ แล้วก็ขวาสุดครับสามเห็นว่า volume อ่ะมันน่าจะ peak แต่ตรงนี้แล้ว แต่ปรากฏว่าโอเค มันยังไปต่อได้ครับวันนี้ ดังนั้นแล้ว volume เนี่ยอาจจะต้องระวังว่าถ้ามีการวาง offer เยอะๆ แล้วมีแรงซื้อมหาศาลเนี่ยอาจจะเป็นจุด peak ได้ อันนี้จะเป็นเรื่องของการเอา เรื่องของ bid offer นะครับ มาประกอบกับ volume อันนี้เป็นตัวอย่างนะที่แบบว่าเฮ้ยพอเห็น bid offer เนี่ยก็จะพอมองออกนะครับ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยไอ้ตบที่ หนึ่งจุดหกศูนย์ กับ หนึ่งจุดหกหนึ่ง เนี่ยมันบางทั้งสองฝั่งใช่ไหมครับ ก็คือเป็นการเกลี่ยไปเกลี่ยมานะครับ ยังไม่ได้มีนัยยะมาก คือถ้าจะมองว่าเก็บมันก็แบบว่าก็ขึ้นมาหลายแท่งแล้วนะ ถ้าจะมองว่ากระจาย ก็เป็นไปได้ ผมว่า ยังมองเป็นกระจายมากกว่า เพียงแต่ว่าคือกราฟโดยรวมของเขาใน time frame day เนี่ยมันยังไปได้อยู่ มันยังโอเค มันยังสวยอะ่ะ คือมันยังมีจุดเลยที่แบบว่าจะจบรอบ แต่ว่าใน time frame เล็กเนี่ยเราก็ต้องระมัดระวังตลอด แล้วการวาง bid offer ประมาณนี้ตบไปตบมาก็สนใจได้ แต่ว่าต้องต้องมี stop loss นะอ่ะตอนนี้ทีรับมีการยกขึ้นมาครับ อ่าเรามาดู bid offer ของทีรับนะในช่วงที่แบบว่ากำลังชุลมุนครับ ทีรับนี่ก็ bid offer เพิ่มมาประมาณหนึ่งนะนับตั้งแต่ช่วงเช้า ตรงนี้เป็น สาม ล้านละ คือการวาง สาม ล้านเนี่ยเป็นการวางเชียร์นะว่าโอเค ซื้อเลยเนี่ยยัน bid ตรงเนี้ยก็พร้อมที่จะมีแรงซื้อออกขวาไปนะครับ สังเกตตรง หนึ่งจุดหกหก นะครับ เหลือสองล้านเจ็ดเนี่ยอาจจะหายไปในเร็วๆนี้ก็ได้ เนี่ยเพิ่มเป็นสามล้านนะตรงเนี้ยคือถ้าตรงเนี้ยแข็งแรงครับ หนึ่งจุดหกห้า เนี่ยแรงซื้อจะเริ่มมาที่ หนึ่งจุดหกหก เพียงแต่ว่าเราจะตอบไม่ได้นะว่าไอ้ หนึ่งจุดหกหก ที่มีคนมาซื้อเนี่ยรายใหญ่หรือรายย่อยเพราะถ้ารายย่อยซื้อเป็นไปได้ถ้ารายใหญ่ซื้อมันก็แบบว่าเอ๊ะมาซื้ออะไรบนๆนะอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เรื่องของ story นะครับช่วงนี้ราคายางพวกไซคอมหรือโทคอมอะไรสักอย่างนะครับก็มีการขึ้นแรงๆนะครับทำให้พวกหุ้นกลุ่มยางเนี่ยมีการเล่นแรง หุ้นกลุ่มยางมีอะไรบ้างก็ลองไล่ดูนะครับ เอส ที เอ เอส ที จี ที แล้วก็มี เนอร์ นะครับ เอ็น อี อาร์ แล้วก็ ที อี จี เอช แล้วก็มี ที รับ แล้วก็เมื่อเช้ามี เอ็น ดี อาร์ อีกตัวหนึ่งที่ลิงก์ไปนะครับ แต่ว่า volume มันน้อยน่าจะใช่นะ มี เอ็น ดี อาร์ ที่ ceiling ไปแล้วตั้งแต่เช้าเลยแต่ว่า มูลค่าการเทรดแค่ สี่ล้านห้าเองกลับมาทีรับของเรากันต่อ คือเผื่อแป๊บเดียวเขาก็จะยกได้ค่อนข้างไวนิดนึง เป็นการเป็นการชวนนะว่าโอเคประมาณว่าซื้อสิ ซื้อเลยเนี่ยมียันบิดช่วยเนี่ยซื้อเลยเห็นไหมคือแรงซื้อออกเรื่อยๆแต่ว่าเป็นการแรงซื้อที่มีเนี่ยทีละ สองแสน สองแสน คือมันยังไม่ค่อยเข้มแข็งครับ คือเราก็ยังยังไม่สามารถตัดสินใจได้นะว่าเอ้ยมันรายใหญ่หรือรายย่อยแต่ว่ามันไม่เข้มแข็ง เราก็มองเป็นจุดแค่นี้ ตอนนี้เริ่มมียกเยอะขึ้นเห็นไหมเหลือหกเหลือหกเริ่มหายไปแล้วจากสามล้านเนี่ยเริ่มซื้อเยอะขึ้นแต่การซื้อตรงเนี้ยผมก็มองว่าช้าไปนิดนึงควรจะต้องซื้อเร็วกว่านี้อีกหน่อยหนึ่ง ก็เดี๋ยวถ้าเป็นไปได้นะเดี๋ยวเราดูกันนะว่าตอนจบจะไปจบตรงไหนว่ามันจะไหลกลับมาไหมหรือว่ามันจะพุ่งไปต่อ จาก หนึ่งจุดหกหก ที่เรามองว่าโอ้ยมันมี offer ขวางอยู่ตั้งสามล้าน ตอนนี้ยังแบบชุลมุนชุลเกอยู่นะครับเออถ้าชุลมุนอย่างนี้นะครับพยายามนะครับอย่าเพิ่งไปรีบเข้าซื้อนะครับให้ดูจาก วี เอ ก็ได้ครับ เอา วี เอ ตรงเนี้ยมันยังน้อยอยู่เลยประมาณสองล้านห้า แล้วก็เท่าไหร่เนี่ยล้านเดียวเองมั้ง นะครับอย่าเพิ่งไปรีบซื้อนะครับ ให้ใจเย็นนิดนึงค่อยๆมองนะเพราะว่าจุดที่เขาซื้อกันคือ หนึ่งจุดหกหก ใช่ไหมครับที่ เราช่วยกันคนละ สองแสน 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 เนี่ยหรือว่ารายย่อยซอยซอยไม้ซื้อเนี่ย สองแสน เนี่ยเราไม่ซื้อกับเขาแล้วเรามาซื้อตรงเนี้ยมันก็เสียเปรียบละ อันนี้ถอยลงมาหน่อยนึงนะ ซี เอ็ม โอ ตรงนี้เริ่มเริ่มถอยมากลับมาที่ หนึ่งจุดหกหก รอดูนะว่า หนึ่งจุดหกหก จะยืนอยู่ไหมนะครับเพราะว่าที่เรามองว่าไม้ซอยมันไม่แข็งแรงใช่ไหมอ่ะตอนนี้ครับเริ่มไหลลงมาแล้ว คือการที่เขาซอยทีทีละ สองแสน สองแสน นะมันดูไม่แข็งแรงนะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการมอง bid offer นะครับแบบว่าค่อนข้างละเอียดนิดนึงนะ อันนี้เราก็ต้องรอดูนะว่าไอการหลุดลงมาเนี่ยจะหลุดยาวไหม คือเราอ่านเกณฑ์ในช่วงไอ offer หนึ่งจุดหกหก ขวางสามล้านใช่ไหมว่ามันไม่น่าจะจริงอ่ะมันน่าจะ เป็นการ false break ขึ้นไปหลอกอะไรเงี้ยแล้วพอมันลงมาเนี่ยเราก็ต้องมาอ่านต่อนะว่าเฮ้ยมันจะกลับไปไหมหรือว่ามันจะสู้กันต่ออะไรเงี้ย ก็คือการดู bid offer เนี่ยมันจะช่วยได้ในในระยะแบบสั้นๆสั้นๆเลยนะครับสั้นจัดๆเลย ส่วนการเอามากำหนดจุดเข้าซื้อเข้าขายเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ ผมก็พยายามเน้นย้ำทุกคลิปนะว่า bid offer เนี่ยมันดูประกอบจริงๆนะ แต่เอาล่ะถ้าเราอยากดูนะก็จะพาดูให้ได้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ อ่ะตอนนี้ถอยลงมาที่ หนึ่งจุดหกห้า ครับ เห็น offer ไหมครับ เจ็ด ล้าน ไอการวาง เจ็ด ล้านนี้อาจจะเป็นทั้งการวางขู่ ผมเดาว่าเอางี้เหมือนกัน ผมค่อนข้างเชื่อว่าเป็นการวางขู่นะครับ เพราะว่าคนที่มี หก ล้านหรือ เจ็ด ล้านเนี่ย ถ้าต้องการขายเนี่ย เขามักจะไม่ตั้งแบบโต้งๆอ่ะ แบบไม่ตั้งให้เห็นอ่ะ ส่วนใหญ่ไม่โชว์ของเนี่ยเอาออกไปละ คือการเอามาตั้งเนี่ย อีกนัยยะหนึ่งก็ประมาณว่าโอเคฉันมีนะ ฉันยังอยู่ ฉันยังดูแลอยู่ แต่ในมุมของการขายเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ เพราะถ้าคุณตั้ง เจ็ด ล้านเนี่ย ถ้าไม่มั่นใจว่ามีคนซื้อจริงๆ หรือว่าไม่ได้ดีล big lot ไม่ได้ดีลนอกตารางไว้นอกตลาดไว้เนี่ย โอกาสที่จะมีใครสักคนหนึ่งมาซื้อ เจ็ด ล้าน เมื่อเทียบกับปริมาณ bid offer แค่เนี้ย ห้าแสน หนึ่งแสน หนึ่งล้านอะไรพวกเนี้ย มันแทบเป็นไปไม่ได้ ดังนั้นไอ้การวาง เจ็ด ล้านเมื่อสักครู่เนี่ยอาจจะเป็นการวางขู่นะครับว่าโอเค ขายของออกมา โอเค ขายกันเลย แล้วเดี๋ยวฉันทำราคาต่อ อันนี้เราก็ว่ากันไปนะ อันนี้เป็นมุมมองของการจินตนาการเล็กๆนะครับ แต่ก็ให้เห็นไอเดียว่าการวาง สาม ล้านตอน หนึ่งจุดหกหก เราอ่านยังไง หรือว่าการวาง เจ็ด ล้านเมื่อสักครู่เนี่ยจำราคาไม่ได้นะ แถวตรงมาตรงเนี้ย ว่าเขาคิดอะไรอยู่ หรือเขาต้องการอะไร คือเหมือนเราอ่ะก็ต้องอ่านเจตนาที่แท้จริงของเขานะว่า เฮ้ย เขาวางเยอะขนาดนี้เขาต้องการขายไหม หรือเขาต้องการคู รวมถึงไม้ซื้อ ถ้าเขาต้องการซื้อให้แบบว่ามันขึ้นไปเลย เขาจะซอยไม้ทำไม ทำไมเขาแบบไม่ซื้อไม้เดียวแบบไม่แบ่งใครอะไรเงี้ย ในการซื้อ สองแสน มันก็จะแบ่งนัยยะได้ประมาณนี้ครับว่าทำไมใจดีในการแบ่งรายย่อยจังเลย นี่ก็จะเป็นไอเดียนะครับในการมอง Bid Offer เนาะ ตัวนี้ให้ ให้มุมมองที่หลากหลายดีเลยนะครับ แล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆนะครับสำหรับทีรับตัวนี้ คือถ้าจะเราจะอ่าน Bid Offer นะ ก็แนะนำว่าให้อ่านในตัวที่มันสภาพคล่องสูงๆประมาณนี้ครับ มีรายย่อยเข้าไปเทรด แล้วก็คนเล่นประมาณนึงพอสมควรอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะน่าสนใจในการในการเทรด อ่ะระหว่างนี้เดี๋ยวเราลองดูนะว่ามันจะมีจังหวะที่มันน่าสนใจอีกไหม ลองดูกันไปเรื่อยๆนะ ผมอาจจะไม่ได้ตัดคลิปช่วงนี้นะครับ ดูกันเพลินๆก่อน อ่ะตอนนี้ก็ยังนิ่งๆนะครับ ยังไม่ค่อยได้ขยับไปไหนเนาะหลังจากเราดูมาร่วมๆนาทีนะครับ อันนี้ก็เป็นธรรมดานะครับ หุ้นมันก็จะมีในช่วงที่ค่อนข้างต้องสนใจ กับบางช่วงที่แบบว่าปล่อยเบอร์เบอร์ปล่อยลืมๆไปก็ได้ อย่างเช่นช่วงนี้จะเป็นช่วงพักตัวนะครับ สังเกตปริมาณของ bid นะฝั่งซ้ายนะหนึ่งล้านหนึ่งล้าน แล้วก็หนึ่งล้านหนึ่งล้านอ่ะตรงนี้ถอยไปละ คือปริมาณค่อนข้างหนาแน่นนะครับ ก็เพื่อสร้างแรงจูงใจนะว่า ของเขาดีช่วยกันซื้อหน่อย แต่ว่าความจริงเราควรซื้อไหมครับ ก็ลองตัดสินใจด้วยตัวเองนะครับ อันนี้ไม่ได้พูดเฉพาะหุ้นตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ก็พูดถึง หลาย ๆ กรณีนะครับ ที่เราไปเจอตัวอย่างไปเจออะไรมาเงี้ยว่ามันน่าสนใจจริงๆไหม หรือว่ามันมันควรจะหลีกเลี่ยงอะไรเงี้ยครับ ก็จะเป็นมุมมองระยะสั้น ๆ เนาะ คือการที่เราอ่านนะครับว่ามันมันไม่ดีเนี่ย ไม่ใช่ว่ามันจะไม่ดีเสมอไปนะครับ คือมันอาจจะไม่ดีระยะสั้นๆ ห้า นาที หนึ่ง ชั่วโมง สอง ชั่วโมง แต่ว่าพอเย็นๆแล้วเนี่ย มันอาจจะกลับมาดีก็ได้ ก็จะเป็นมุมมองที่ต้องอ่านกันอีกครั้งหนึ่งว่า เฮ้ย มันกลับมาสวยไหม หรือมันกลับมาดีไหม แต่นะปัจจุบันตรงนี้เราก็ยังมองว่ามันอาจจะยังไม่ใช่จังหวะที่เหมาะสมเท่าไหร่ ถ้าเรามองระยะสั้นๆนะครับ อ่า ตอนนี้ก็เริ่มถอยลงมาครับ เห็นไหมครับว่าตรงนี้เริ่มเริ่มเริ่มถอยลงมาจาก หกสอง หรือ หกหนึ่ง ค่อยๆไหลไหลไหลลงมา แต่ลักษณะการไหลนะครับ สังเกตนะครับ มันจะไม่ลงแบบผึบผับทีเดียว มันจะต้องแบบดึงขึ้นดึงลงนิดนึง กระชากซ้ายกระชากขวา เอาขึ้นหนึ่งช่อง เอาลงสองช่อง จะค่อยๆเป็นไป ค่อยๆต้มกบ อีกมุมหนึ่งครับที่เขาทำแบบนี้ก็เพราะว่า เขาต้องการสร้างความหวังครับ สร้างให้เราเห็นว่าเฮ้ยมันไม่ลงนี่นาเนี่ยเดี๋ยวมันก็เด้งขึ้นมาละ แต่มันเด้งขึ้นมาแค่ช่องเดียว เนี่ยมันลงไปนิดนึงเดี๋ยวมันก็เด้งขึ้นมา งั้นเราไม่ต้องคัดก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นการการต้มกบนะครับว่ามันไม่น่าจะลง แต่ความเป็นจริงแล้ว ถ้ามันหลุด stop loss เราก็ไม่ควรเสี่ยงนะครับ ก็ควรจะต้องเลิกลากันไปนะครับ หาจังหวะใหม่ก็ยังไม่ได้แย่นะครับ หรือหาตัวใหม่ก็ไม่ได้แปลกอะไรนะครับ ถ้าเราเป็น daytrade เนี่ยเราก็ต้องหมุนหุ้นเร็วแล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนนิดนึง ถ้ามันไม่ได้ก็ก็ถอยนะครับ ตอนนี้หุ้นซิ่งออกมาเยอะนะครับ เมื่อกี้เห็น วี พี โอ วี พี โอ นี่ก็คือเคยซิ่งนะครับ อ่ะมาดูหุ้นที่แบบว่ากำลังแบบว่าพุ่งๆขึ้นไปนะว่า มันจริงหรือปลอมแค่ไหน คือโดยธรรมชาติเนี่ย ถ้าเจอแท่งแรกเนี่ยผมอาจจะ เล่นบ้างนิดหน่อยนะครับพอแท่งสองเนี่ย ก็ยิ่งน้อยลงไปหรือแทบไม่เล่นนะครับ อ่ะลองมาดูกันจันวาง bid offer นะครับ ต้องบอกกันนะว่าตัวเนี้ยมวลชนยังไม่เข้านะ มูลค่าการซื้อขายแค่ สิบ ล้านเอง ยังถือว่าน้อยนะครับ ดังนั้นแล้วการอ่าน bid offer การอ่าน อะไรต่างๆเนี่ย อาจจะไม่ค่อยแม่นยำเท่าไหร่ ก็ต้องเลือกให้มันเหมาะกับตัวตัวไป อ่าที่ตรงนี้มีขวางอยู่ ห้าแสน หกแสนนี่ก็ประมาณหนึ่งนะเนี่ยมีการเติมเพิ่มด้วย ตรงนี้ก็มี bid รอที่ เก้าสิบห้า ประมาณ สี่แสนนะครับ ดึงกันมาที่ เก้าสิบหก ครับ อืม คือในมุมของการสะสมมันอยู่ตรงนี้ครับ เก้าสิบหก เก้าสิบหก สตางค์เนี่ย เพราะว่ามีการซื้อไปเยอะนะครับ ทั้งซื้อและขายเลย เป็นแท่ง วี เอ สูงๆนะครับ เราก็มาประกอบกับ Bid Offer ครับ เก้าสิบหก อยู่ตรงนี้ ถ้า เก้าสิบหก ตรงนี้รับอยู่อีกสักสองทีสามทีก็ก็โอเคนะครับ แต่จะว่าไปเนี่ย ตรงนี้มันก็ไม่ใช่จุดสะสมนะ จุดสะสมอยู่ตรงนี้ ตรงนี้มันเป็นจุดทำราคานะ ถ้ามันเป็นจุดทำราคาก็ควรจะขึ้นเร็วๆครับ ควรจะถีบตัวเองขึ้นไปเร็วๆถึงจะดี ถ้าไม่ถีบตัวเองขึ้นไปเร็วๆเนี่ย ผมก็ไม่ค่อยจะไม่ค่อยจะชอบเท่าไหร่ เนี่ยถึงมีแรงขายมาแล้วเติมเนี่ยผมก็ยังยังว่าเฉยๆนะ แต่ถ้ามีจังหวะ overlap แล้วดึงกลับอย่างเงี้ย ผมว่าอาจจะเป็นจังหวะในการเล่นมากกว่า แล้วเรื่องของ volume ในวันวันนี้ก็ยังไม่ได้เยอะมากนะ เมื่อวานเยอะกว่าอีก เมื่อวานเป็นยังไงบ้างเอ่ย เมื่อวานก็ขึ้นเหมือนกันนะ ขึ้นสายๆอย่างนี้เหมือนกัน เอาเป็นว่าถ้าเจอ bid offer อย่างนี้ผมยัง ยังเฉยๆอยู่ ยังไม่ยังมองไม่เคลียร์มากครับว่าจะขึ้นหรือจะลง ยังอ่านค่อนข้างลำบากอยู่ แต่ก็ว่ากันไปตามกราฟนะครับ กราฟขึ้นเราก็ว่าขึ้นเนาะ กราฟลงเราก็ว่าลงเราก็ต้องเชื่อเขาครับ เพราะอันนั้นคือเหมือนเฉลยคำตอบครับ เฉลยข้อสอบ ซี เอ็ม โอ นี้พักนะครับ แต่ว่า หุ้นใกล้ ceiling นะครับ ไม่ควรซื้อนะครับ บวกเกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วก็หลีกเลี่ยงนะครับ เพราะว่า ถ้าซื้อ แล้วกำไร ceiling ก็ดีไป แต่ถ้า ring แตกซวยนะครับ เพราะว่าถ้า ring แตกเนี่ยมันจะไม่ลงแค่สองช่องสามช่องหลังจาก ring หรอก มันจะลงไปสิบช่อง ดังนั้นแล้วถ้าสมมุติครับว่าเราเข้าซื้อที่ หนึ่งจุดสองหนึ่ง เนี่ย ก็อาจจะเป็นความเสี่ยงที่มากกว่าโอกาสนะครับ คือยัง ยังมองไม่ค่อยเห็นโอกาสคำใหญ่ๆนะครับ เห็นแค่ได้น้อยแล้วก็เสียมากนะครับ ไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่ ตัวนี้ยังไม่มีสัญญาณเท่าไหร่ กระตุกกระตุกขึ้นไปหน่อยก็คงแบบว่าพอได้นะ เย็นๆก็คงจะดี อ่ะทีรับครับลงมาจะถึง หนึ่งจุดหกศูนย์ เหมือนกันนะ แต่โดยนิสัยของหุ้นตัวนี้ก็ชอบทิ้งไส้อยู่นะเนี่ย ทิ้งไส้ อันนี้ก็ทิ้งไส้นะครับ เนี่ยอันนี้จะทิ้งไส้อีกหรือเปล่า ก็รอติดตามดูนะครับ ตัวนี้ไม่มี พี อี ด้วย พี อี เป็นศูนย์นะครับ มูลค่าการซื้อขายร้อยกว่าล้านละ ถ้าบวกเกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็เป็นความเสี่ยงนะครับ อาจจะติดแคสได้ คือถ้าปิดกดลงมาต่ำกว่าประมาณ หนึ่งจุดห้าเก้า ลงมานะครับ เลื่อนให้ดูเลย หนึ่งจุดห้าเก้า หนึ่งจุดห้าเก้า ถ้า หนึ่งจุดห้าเก้า ลงมาก็จะไม่ติด cash นะครับ หุ้นบางตัวก็กลัว cash นะ บางตัวก็ไม่กลัว cash ช่วงนี้หุ้นซิ่งเริ่มออกนะครับ ยังไม่ค่อยเห็นการติด cash ที่มันรัวมาก มันอาจจะไม่กลัวก็ได้นะครับ แต่ถ้าดูธรรมชาติแล้วเนี่ย ถ้าเรา รู้เรื่องของ cash balance เอามาใช้ยังไงก็ต้องต้องระวังไว้ก่อนนะว่า ถ้าเกิน หนึ่งจุดห้าเก้า หนึ่งจุดหกศูนย์ ขึ้นไปเนี่ย มันเป็นความเสี่ยง โดยเฉพาะช่วงสายๆบ่ายๆเย็นๆเนี่ยยิ่งเย็นยิ่งเสี่ยง อาจจะติด cash ได้ อาจจะมีการเทกระจาดลงมาเพื่อหลบ cash สังเกตปริมาณ bid ไหมครับ สองล้านสี่แถวเลย อันนี้หนักกว่าอันเมื่อสักครู่นะเมื่อสักครู่เรามองกันเนี่ยประมาณหนึ่งล้าน หนึ่งล้านแล้วทำไมลงแล้วก็เทียบตัวอย่างครับย้อนเวลากลับไปครับ ว่าถ้ามันมีคนซื้อหนึ่งล้านสี่แถวห้าแถวแล้วทำไมหุ้นถึงลง จาก หนึ่งจุดหกหนึ่ง กลายมาเป็น หนึ่งจุดห้าเก้า ทำไมถึงลง ก็เพราะว่าไอ้แรงซื้อตรงนั้นนะมันไม่ใช่แรงซื้อจริงๆมันเป็น มันเป็นความหมายประมาณว่า คือต้องย้อนไปตั้งแต่ bid เนาะ bid เนี่ยความต้องการซื้อแต่อาจจะไม่ได้ซื้อจริงๆก็ได้ ดังนั้นแล้วไอ้หนึ่งล้านสองล้านเนี่ยอาจจะไม่ได้ซื้อจริงๆก็ได้ ก็เป็นการมาตั้งโชว์ครับว่าฉันมีตังค์ เขาเรียกว่าเป็นกลยุทธ์อย่างหนึ่งนะครับของรายใหญ่หรือว่าของคนทำราคานะครับ หรือจริงๆแล้วอาจจะมีรายย่อยเข้าไปตั้งเล่นก็ได้นะครับอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นรายใหญ่เสมอไป แต่ถ้าการตั้งเล่นเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยตั้งช่องบนๆนะเพราะว่า มันมีความเสี่ยงว่าอาจจะโดนขายยัดใส่มือโดนจับขายใส่อะไรเงี้ยก็จะเป็นความเสี่ยงไปนิดนึง อ่ะตอนนี้ครับเห็นไหมครับว่าถอดสองล้านออกหมดแล้ว สามล้านนี้เป็นการ mark จุดนะครับ เหลือหนึ่งล้านแค่บนบน นะก็จะเป็นเป็นประมาณนี้นะครับ ก็วันนี้ก็น่าจะได้เห็นตัวอย่างเนาะอาจจะมาสั้นๆประมาณเท่านี้นะครับ ก็ขอประชาสัมพันธ์อีกรอบนะครับท่านใดสนใจเรียนคอร์สออนไลน์อย่างละเอียดนะครับเกี่ยวกับการเดย์เทรดนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เรียนต้องการเรียนพื้นฐานแน่นๆนะครับหรือว่าเรียนแบบขั้นกลางนะครับก็เหมาะสมอย่างยิ่งครับในการเรียนคอร์สออนไลน์นะครับซึ่งจะเป็นหลักสูตรเดย์เทรดโดยเฉพาะนะครับจะพูดค่อนข้างหลากหลายนะไม่ได้รวมถึงกราฟด้วยตั้งแต่ข่าวเอ่ย Bid Offer Ticker Volume วี เอ นะพวกเนี้ยที่มันอยู่ในหน้าจอของผมทั้งหมดอ่ะผมจะต้องนำมาเรียนแล้วก็แยกส่วนทีละอันนะเพื่อให้เราเข้าใจแต่ละส่วนก่อนและหลังจากนั้นน่ะค่อยนำมาประกอบใช้ในตอนที่เราอยู่หน้างานนะครับจะได้มีประสิทธิภาพสูงสุด แล้วก็เข้าใจความสัมพันธ์ของกันและกันนะครับท่านใดสนใจนะครับก็คลิกดูรายละเอียดที่อยู่ใต้คลิปได้นะครับสำหรับวันนี้ครับก็หวังว่าเนื้อหาจะเป็นประโยชน์นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันได้นะครับส่วนวันนี้ครับช่อง Peddy Trader ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ